ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่หยุดไม่อยู่แล้วเปิดบ้านอัดเสือใต้ 3-1 ดาบิด ราย่า 6.5 คะแนน ประตูโดนตีเสมอราย่าก็หมดสิทธิ์ป้องกันจริงๆ ครึ่งหลังมีจังหวะที่ต้องออกแรงเซฟลูกยิงของคาวที่กระชากหนีไมล์เข้ามาได้ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องออกแรงเพิ่ม วิลเลียม ซาลิบา 7 คะแนนทำหน้าที่ตามประกบกับเคน ซึ่งซาลิบาก็ทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดี เคนแทบจะโดนตัดออกจากเกมไปเลย มีแค่ท้ายครึ่งแรกที่เคลียร์บอลหน้าประตูไม่ดีไปโดนหลังซูบิเมนดี้ ดีที่บอลยังเด้งมาเข้ามือราย่า คริสเตียนมอสเกล่า 7 คะแนน ถือว่าแหกโผอยู่เหมือนกันที่มอสเกล่าได้สตาร์ตตัวจริงในเกมนี้ เพราะคิดว่าอินคาเปียน่าจะได้เล่นต่อหลังทำผลงานได้ดีนัดก่อน แต่มอสเกล่าก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็น backup ชั้นยอดอีกครั้ง มอสเกล่าทำได้ดีไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย แล้วเกือบจะทำประตูได้ด้วย แต่ลูกมงจ่อๆไปติดเซฟนอยเออร์ ไมลิสเกลลี่ 5 คะแนน ประตูที่โดนบาเยิร์นตีเสมอ 1-1 ไมล์ไม่ได้ตื่นตัวมากพอเรียกว่าเหม่อได้ เจอวางบอลยาวข้ามหัวไปง่ายๆเลย อุตส่าห์ได้รับโอกาสได้ลงตัวจริงในเกมสำคัญ แต่เหมือนจะเป็นบ่อในแผง back four ของทีมวันนี้เลย ครึ่งหลังเจอปีกบาเยิร์นเลี้ยงหนีไปดื้อๆ2หน ยูเรียนทิมเบอร์ 7.5 คะแนน ทิมเบอร์ขึ้นมงลูกเตะมุมให้ทีมออกนำ 1-0 ด้านเกมรับไม่ต้องพูดถึงเลย เก็บงานเนี้ยบบาเยิร์นจ่อฝั่งพื้นที่ทิมเบอร์ไม่ได้เลย และจังหวะเติมขึ้นไปเล่นก็เป็นจุดที่เขาพัฒนาขึ้นชัดเจนในปีนี้ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ 7 คะแนน ซูบิเมนดี้ไม่ได้ขยับเติมขึ้นสูงมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นการปักหลักอยู่บริเวณกลางสนาม เขายังคงช่วยแจกจ่ายบอลได้ดี และไล่บี้แย่งบอลตรงกลางได้ดี เป็นเหมือนตัวปิดทองหลังพระช่วยตัดฟาวล์จุกจิก จนตรงกลางบาเยิร์นต่อเกมไม่ได้ เราเลยเห็นบาเยิร์นทำได้แค่วางบอลจากแนวลึก เดแคลน ไรซ์ 8 คะแนน ไรซ์เล่นได้โดดเด่นมากโดยเฉพาะครึ่งหลัง พลังงานกินแดนกลางบาเยิร์นได้หมด มีจังหวะควบบอลทะลุเข้ากรอบเขตโทษเอง แต่นอยเออร์ยังเซฟได้เหลือเชื่อ ประตูที่ 2 ก็เริ่มจากที่เขาดักบอลได้ตรงกลางสนาม เกมรับก็มีจังหวะไปช่วยบล็อกลูกยิงโอลิเซ่ที่พาไมล์ทัวร์เข้ามาถึงกรอบเขตโทษ แล้วลูกตั้งเตะก็อันตรายเหมือนเดิม เอเบเรชี่ เอเซ่ 7 คะแนน มีโอกาสทองที่จะยิงให้ทีมขยับนำห่าง 2-0 ในจังหวะที่ประสานงานกับเมริโน่จนได้หลุดไปยิง แต่เอเซ่แปรบอลเปิดหน้าเท้ามากเกินไป ต้องบอกว่าเอเซ่เริ่มเล่นเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นบทบาทเบอร์ 10 เข้ามามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น มีถอยลงมาช่วยล้วงบอลบ้าง ประตูที่ 3 เขาเป็นคนวางบอลให้มาติโรลี่ เลนโดทอสซา 6 คะแนนกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีในช่วงที่ผ่านมา แต่เกมนี้ทอสซาอยู่ในสนามไปได้ราวๆ 37 นาที ก็มีปัญหาบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ต้องตามต่อว่าอาการจะหนักแค่ไหน บูคาโย ซาก้า 6.5 คะแนน เป็นคนเปิดลูกเตะมุมในจังหวะประตูแรก เกมนี้ซาก้าถูกคอนราดไลเมอร์แบ็คของบาเยิร์นตามเป็นเงา แต่ท้ายครึ่งแรกไลเมอร์ไปโดนใบเหลืองทำให้ครึ่งหลังซาก้าได้เล่นถนัดขึ้น มีโอกาสได้กดเต็มข้อตอนต้นครึ่งหลัง แต่ไม่ผ่านมือนอยเออร์ มิเกล เมริโน่ 7 คะแนน ครึ่งแรกเมริโน่ได้บอลไม่ได้เยอะ แต่ก็ยังพอมีจังหวะชิ่งบอลให้เพื่อนเข้าไปสู่กรอบเขตโทษบ้าง ช่วงครึ่งหลังเมริโน่มีโอกาสลุ้นประตู 3 หน ในระยะเวลาไม่ห่างกันมาก โดยเฉพาะลูกที่ขึ้นโหม่งเตะมุมหลุดเสาไปนิดเดียว แล้วแกวิ่งไล่บอลตลอด ตัวสำรองโนนี่มารุเก้ 7 คะแนนนาทีที่ 37 แทนทอสซา ลงมาแทนทอสซาในช่วงท้ายครึ่งแรกต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าสู่เกมได้ พอเล่นได้ก็กดดันแนวรับบาเยิร์นได้เป็นระยะ แล้วในที่สุดโนนี่ปลดล็อกประตูแรกในสีเสื้อของอาร์เซนอลได้แล้ว และเป็นประตูสำคัญที่ทำให้ทีมขึ้นนำบาเยิร์นอีกครั้งเป็น 2-1 เป็นจังหวะที่เขาเข้าฮอตที่เสา2กาเบรียล มาเตลลี่ 7 คะแนนนาทีที่ 68 แทนซาก้า อาร์เตต้ามือทองมากในการเปลี่ยนตัวเกมนี้ มาติโนลี่ได้บอลแตะหนีนอยเออร์ก่อนส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายให้ทีมหนีห่าง 3-1 ลูกนี้เป็นลูกเก่งของมาร์ตี้เลย ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ 7 คะแนนนาทีที่ 68 แทนไมล์เป็นการเปลี่ยนตัวที่แฟนบอลรอคอยเพราะไมล์มีปัญหาจริงๆในเกมรับ แล้วริชชี่ลงมาสัมผัสแรกเข้าหลุดไปเปิดบอลให้มาดุยเก้ยิงประตูขึ้นนำ2-1 ทันทีมาร์ติน โอเดการ์ดไม่มีคะแนนนาทีที่ 81 แทนเอเซ่ เบนไวท์ไม่มีคะแนนนาทีที่ 81 แทนทิมเบอร์ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมเปิดบ้านชนะบาเยิร์น 3-1 เกี่ยวกับการทำให้นักเตะไม่หลงระเริง ก่อนอื่นเลยผมต้องขอชื่นชมนักเตะของเราเพราะผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้อย่างเหลือเชื่อต่อทีมที่ผมมองว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปแบบรายบุคคล เราทำได้ยอดเยี่ยมในการรับมือกับความท้าทายต่างๆที่ทีมเหล่านี้นำมาให้หลังจากนั้นใช่ครับพวกเขารู้ว่าเราทำงานหนักแค่ไหนเพื่อเตรียมตัวสำหรับทุกเกมเรารู้ว่าช่องว่างมันเล็กมากๆเราเริ่มสัปดาห์ได้ดีด้วยการชนะสเปอร์ในบ้านวันนี้เป็นชัยชนะครั้งใหญ่แต่แค่นั้นเองเราจะกลับบ้านกินข้าวเย็นให้อร่อยแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเริ่มเตรียมตัวสำหรับสแตมฟอร์ดบริดจ์เกี่ยวกับการลดช่องว่างกับทีมระดับท็อปของยุโรปแน่นอนว่าเราคงเส้นคงวาอย่างมากในการแข่งขันจนถึงตอนนี้แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเราพอใจมากกับสิ่งที่เห็นในวันนี้พลังงานที่เราสร้างขึ้นในสนามสิ่งที่ทีมถ่ายทอดออกมาความกระตือรือร้นที่เรานำมาและคุณภาพในการเล่นมันเหลือเชื่อจริงๆและเราต้องรักษามันไว้เพราะยังเป็นแค่ช่วงต้นฤดูกาลน่าเสียดายที่เราต้องทำแบบนี้ทุก3วันแต่นั่นก็เป็นเสน่ห์ของมันเหมือนกันเกี่ยวกับความสำคัญของค่ำคืนนี้ต่อสโมสร พวกเขาเป็นทีมระดับท็อปผมคิดว่าพวกเขาไม่แพ้มาราว 20 หรือ 21 เกมแล้วจากสถิติที่เห็นคุณก็รู้ว่ามันยากแค่ไหนและเราทำได้ในเกมนี้มันยอดเยี่ยมและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เรามีผมพอใจมากกับนักเตะบางคนที่ได้รับโอกาสในวันนี้ท่ามกลางอาการบาดเจ็บที่เรามีทั้งตัวจริงและตัวสำรองที่ลงมาจบเกมทุกคนสร้าง Impact อย่างมากและนั่นคือสิ่งที่เราต้องการทุกคนต้องเชื่อมโยงกันในระดับนั้น เกี่ยวกับความลึกของขุมกำลังในทีม ใช่ครับผมคิดว่าผมมีความสุขมาก เวลาที่ผมมองไปที่ม้านั่งสำรองของบาเยิร์นก็เหมือนกัน คุณเห็นเลยว่าผู้เล่นที่พวกเขาส่งลงสนาม สามารถเปลี่ยนเกมได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่จำเป็นในระดับนี้ และเราก็พัฒนาตรงจุดนี้ขึ้นมาได้ดี ไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพ แต่รวมถึงทัศนคติของผู้เล่นที่ลงมาเป็นตัวสำรองด้วย ซึ่งสิ่งนี้สร้างความแตกต่างอย่างมากให้กับเรา อัปเดตอาการของทรอสซาร์สำหรับเลโอเรายังไม่รู้แน่ชัด เขาบอกว่าเขารู้สึกอะไรบางอย่าง และเราไม่อยากเสี่ยงมากกว่านี้ เกี่ยวกับการเลือกทีมสำหรับวันอาทิตย์ เรารู้ดีแค่ดูเกมที่พวกเขาเล่นกับบาร์เซโลนาเมื่อวานนี้ก็พอจะเข้าใจว่ามันยากและเข้มข้นแค่ไหน และเชลซีก็เป็นทีมที่ดีเพียงใด ดังนั้นพรุ่งนี้เราจะเริ่มเตรียมตัวแล้วก็ค่อยเดินหน้าไปจากตรงนั้น เกี่ยวกับประตูแรกของมาดุเก้กับสโมสร ผมมีความสุขมากเขาทำงานหนักอย่างเหลือเชื่อเพื่อกลับมา ผมคิดว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากก่อนจะได้รับบาดเจ็บ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุด และตอนนี้เราได้เขากลับมาแล้ว เขาเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวา เขาให้มิติที่แตกต่างกับเราในแนวรุก ผมดีใจมากที่ได้เห็นเขายิงประตูและหวังว่าจะมีอีกหลายประตูตามมา เกี่ยวกับเป้าหมายในแชมเปี้ยนลีก ใช่ครับ แน่นอนในการแข่งขันใดๆ ยิ่งเราสามารถจบเรื่องได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่เรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหน เรายังมีเกมที่ยากมากรออยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมาก เกี่ยวกับการให้มอสเกล่าลงตัวจริงคืนนี้ ผมคิดว่าเขาทำได้ดีจริงๆ ส่วนเปียโรอินคาเปียเราต้องเข้าใจว่ามาจากไหน เขาเพิ่งกลับมาจากเอกวาดอร์หลังจากลงเล่นครบ 2 นัดเต็มๆ ในสถานการณ์ลำบาก เล่นดาร์บี้แมตช์และเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกของเขา แล้วจบเกมด้วยความเหนื่อยล้ามาก แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรามี มอสเกล่าที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมทั้งร่วมกับวิลเลียม ซาลิบา เกี่ยวกับว่าทีมอยู่เกินแผนหรือไม่ ผมไม่รู้ครับ แน่นอนว่าเราไม่ได้คาดว่าจะมีผู้เล่นหลักขาดหลายคน แต่สิ่งที่ดีคือวิธีที่ทีมตอบสนองอย่างต่อเนื่อง และผู้เล่นต้องปรับตัวไปเล่นตำแหน่งต่างๆ ผมคิดว่าตัวอย่างเช่น สิ่งที่มิเกล เมริโน่ทำวันนี้มันน่าทึ่งจริงๆ นี่เป็นคำชมเชยใหญ่สำหรับทุกคน เพราะพวกเขาตั้งใจเล่นมาก ต้องการสร้างความสุขให้สโมสรและต้องการชนะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องสานต่อ เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างอาร์เซนอลตอนนี้กับ 2 ปีที่แล้ว เราต่างออกไปและพวกเขาก็ต่างออกไปเช่นกัน ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างในการแข่งขัน ช่องว่างในการแข่งขันคู่นั้นก็แคบมาก และวิธีที่เราออกจากรายการ แต่นั่นก็เป็นอดีตที่หวังว่าจะจบไปแล้ว เราเรียนรู้เราดีขึ้น และเราต้องแสดงให้เห็นถึงสิ่งนั้น เกี่ยวกับ Impact ของคาลาฟิออรี่และคำสั่งจากม้านั่งสำรอง นั่นแหละครับสิ่งที่ผมบอกเขาเลย รับบอลไปทางริมเส้น ครอสบอลระหว่างตัวผู้รักษาประตูแล้วยิงประตู ผมชอบเพราะเขามีทัศนคติและออร่าที่ดี เขามาเพื่อสร้างโอกาสและเล่นด้วยความคิดบวกอยู่เสมอ มันยอดเยี่ยมที่มีผู้เล่นมีความคิดแบบนี้ มาดุยเก้พูดถึงประตูแรกสมบูรณ์แบบให้กับกันเนอร์เหมือนกับทุกคนในทีมโนนี่มาดุยเก้ยิ้มกว้างหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เราชนะบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวันพุธแต่ปีกของเรามีเหตุผลพิเศษในการฉลองเพราะเขาลงสนามเป็นตัวสำรองและยิงประตูแรกให้กับสโมสรหลังย้ายมาซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาเข้ามาโขกบอลจากครอสของริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ในครึ่งหลังทำให้เราออกนำในเกมใหญ่ของจ่าฝูงเป็นค่ำคืนที่สุดยอดค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมเขายิ้มหลังเกมคืนของแชมเปี้ยนลีกดังนั้นมันสมบูรณ์แบบที่จะยิงประตูแรกให้กับสโมสรและยังได้ชัยชนะด้วยมันคือค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบจริงๆผมเจ็บยาวมันยากแต่วันนี้ผมชดเชยมันแล้วมันเหลือเชื่อจริงๆพูดอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นอกจากว่าสุดยอดโนนี่เสริมว่าการเอาชนะแชมป์เยอรมันที่ไม่แพ้ใครในทุกรายการก่อนหน้านี้ถือเป็นชัยชนะที่สร้างข้อความชัดเจนด้วยใช่มันยิ่งใหญ่เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้มันยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ในแชมเปี้ยนลีกแต่รวมถึงฟอร์มในลีกด้วยเราต้องรักษาระดับนี้และเดินหน้าต่อไประดับการเล่นที่เรามีตอนนี้มันเหลือเชื่อเราต้องปรับตัวต่อไปกดดันตัวเองต่อไปท้าทายขีดจำกัดต่อไปนั่นคือวิธีเดียวที่จะอยู่ตรงนี้ได้นี่เป็นเพียงการลงสนามครั้งที่2ของโนนี่นับตั้งแต่กลับมาจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนเขาตั้งใจที่จะชดเชยเวลาที่เสียไปเริ่มจากเกมเยือนเชลซีทีมเก่าของเขาในวันอาทิตย์ใช่แน่นอนคุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณรักที่สุดในโลกเป็นเวลา8สัปดาห์ดังนั้นคุณกระหายที่จะอยู่ในสนามให้มากที่สุดผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ